สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะออกวัดลาดปลาเค้านะครับมาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอยู่ทั้งหมด2องค์นะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับสวยคนละแบบนะครับด้านหลังเป็นยันพุทโธนะครับ มีเห็นไหมสวยๆนะครับแบบนี้เลย นะครับหลังยันพุทโธปิดตามหาเสน่ห์นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับมหาเสน่ห์ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับห้อยได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับนะเพราะว่าด้วยที่พิมพ์นะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนะเป็นพิมพ์เล็ก เด็กผู้หญิงห้อยได้กำลังดีเลยนะครับผู้ชายก็ห้อยได้นะครับนะ เห็นไหมสวยสมบูรณ์นะครับยันคมๆแบบนี้เลยนะ นี่ เนื้อเข้มๆนะครับเห็นไหมนี่ สวยคนละแบบจริงๆนะครับ ได้มา2องค์นะครับเห็นไหมเนื้อเกสรช้ำๆแบบนี้นะ นี่อ่ะ ให้ดูองค์แรกนะครับผมได้มาแบ่งปันต้องบอกได้เลยว่าได้มาแค่2องค์นะครับหลังๆแล้วพบเจอน้อยด้วยนะครับ องค์นี้นะครับเห็นไหมนิ้วเรียงสวยติดชัดเลย นะครับฟอร์มเต็มๆนะครับ สวยๆพิมพ์มหาเสน่ห์แบบนี้เก็บได้นะครับเก็บได้ยาวๆเลย สำหรับยันด้านหลังนะครับเห็นไหมนี่คมๆนะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิ้วนะครับสำหรับองค์นี้นะ ต้องบอกได้เลยว่านิ้วเรียงสวยคมติดชัดมากนะครับครบทั้ง10นิ้ว นะครับเห็นไหม เรียงสวยๆนะครับล่องแขนลึกๆนะครับเป็นร่อง แบบนี้เลย นะครับเห็นไหมหูฟอร์มสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้นะ นี่ได้มา2องค์นะครับเดี๋ยว เปิดราคาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ นี่เห็นไหม สวยนะครับพิมพ์มหาเสน่ห์ นะครับปี2521นะครับหลังจะเป็นหลังยันพุทโธ นะครับมาดูยันกันนะครับเห็นไหม ยันคมๆนะครับเป็นร่องคมๆแบบนี้เลยแล้วดูมวลสารนะเป็นเม็ดนะครับ กระจายทั่วทั้งองค์ เห็นไหม นะครับยันก็จะเป็นหลุมลงไป นะครับคมๆแบบนี้รุ่นนี้มีเกด้วยนะครับเช่าหาก็ระวังกันดูดีๆนะพี่ๆท่านใดนะครับเช่าหาจากน้องไปนะรับประกันแท้ให้ 100% เลยนะครับ นี่ นะครับ ลองดูละกันสำหรับส่วนตัวนะครับน้องได้มา2องค์ก็สวยนะครับสวยไปคนละแบบ นะครับสวยคนละแบบ ลองดูนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดชอบองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์เลยนะครับ น้องจะเปิดราคาต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับ2องค์นี้นะครับมาองค์ถัดไป นะครับองค์นี้จะได้เนื้อเข้มเนื้อ2โซนหน่อยนะครับเนื้อออกน้ำตาลนะ ครับแต่เนื้อจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับนี่ แต่เรื่องมวลสารและ เนื้อสำหรับเนื้อมวลสารแล้วก็เนื้อ2โซนนะครับองค์นี้ จะเห็นเด่นชัดเลยนะครับเห็นไหมเนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับได้เนื้อนิยม นะครับองค์จริงอาจจะสวยกว่าในวิดีโอนะครับสวยกว่าในวิดีโอนะ ครับลองดูแล้วกัน นี่ นะครับเป็นแท่งสวยเลย นะครับสำหรับด้านหลังนะครับยันสวยคมติดชัดสมบูรณ์เหมือนกัน นะครับนี่ยันเห็นไหม คมๆแบบนี้ นะครับทั้งสององค์จะเป็นเนื้อเกสร นะครับจะเป็นเนื้อเกสร นี่องค์นี้ได้คลิปปิ้นด้วย นะครับองค์นี้ได้คลิปปิ้นด้วย นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังหามหาเสน่ห์อยู่นะครับสำหรับ วัดลาดปลาเค้านะครับนี่น้องได้มา2องค์นะครับ องค์นี้นะน้องเปิดแล้วกันนะครับให้ พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ นะครับ 3,500 บาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ น้องเปิดให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับเช่าหาบูชา องค์พระหนานะครับหนามาก พี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับนะเห็นไหมองค์นี้ 3,500 บาทนะครับสวยๆแบบนี้พี่ พระฟอร์มสมบูรณ์มากนะครับรีบติดต่อเข้ามาแล้วกันน้องได้มา2องค์และมีแค่2องค์นี้ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับได้โซนน้ำตาลนะครับเป็นโซนนิยมด้วยนะครับเป็น เกสร2โซนนะครับโซนขาวกับโซนน้ำตาลนะเห็นไหม นะครับ สวยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้ เช่าหานะครับบูชากันอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นพี่ นะครับ 3,000 บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทร รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ นี่เห็นไหม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ รุ่นนี้เนาะพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้พี่ๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนน้องยินดีรับเช่าลองส่งรูปมาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ